หินกุมภลักษณ์ตั้งอยู่ในจุดชมวิวหินช้างสี ภายในอุทยานแห่งชาติน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวธรรมชาติที่โดดเด่นทั้งด้านธรณีวิทยา และความงามทางสายตา หินกุมภลักษณ์คืออะไร เป็นร่องหรือหลุมที่เกิดจากกระแสน้ำหมุนวน พัดพากรวดและเม็ดทรายมาเซาะผิวหิน จนเกิดเป็นลักษณะลึกคล้ายหม้อหรือหลุม เรียกว่า pothole ในทางธรณีวิทยา ซึ่งก่อตัวขึ้นตามรอยแตกของเนื้อหินทราย ผ่านการกัดเซาะหลายล้านปี ที่จุดชมวิวหินช้างสี มีหินกว่า 10 ก้อน ที่ถูกตั้งชื่อเรียกตามรูปร่าง เช่น หินงวงช้าง หินแมวน้ำ หินหัวกะโหลก และหนึ่งในนั้นคือ หินกุมภลักษณ์ ที่ลักษณะผิวจะเป็นหลุมรูปร่างประหลาดอย่างโดดเด่น ขอเชิญทุกท่านไปเยี่ยมชมความงามของธรรมชาตินะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ถ่ายภาพโดยเที่ยวกับสน